สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เก้งน้อยสู่ผู้สู่คนนะครับผมมื้อนี้ครับเก้งน้อยก็ได้เมนูปลาเผาครับพ่อแม่พี่น้อง เอามาเผาเองนะครับผมมากินสู่พี่สู่น้องให้ได้เบิ่งให้ได้คิดอยากนำกัน ได้แจ่วน้ำจิ้มสามรสของคุณแม่นะครับที่ทำไว้ให้เก้งน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อน ขอขอเว้าความในใจแน่ฮ้อน พี่น้อง ฮ้อนแฮงฮ้อนฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนตั้งแต่เจ็ดโมง โอ้ยเก้งน้อย อยู่ก็บ่ได้ครับ เฮาก็กินส่วนแซ่บเพิ่นก่อนเลยเด้อ <laughs> กินส่วนขี้ครับ อืม อื้อหือ สุดยอดสุดยอด อืม พอกินได้คำหนึ่ง ฝูงบินต่ำก็จะมาแล้ว คุยแจ่วให้พี่ให้น้องเบิ่งกัน แจ่วน้ำจิ้มสามรส หืม ซีดซัด อืม อืม ต้องคำใหญ่ๆแบบนี้ อืม อืม ผักกับมีบ่หลายครับพี่น้อง ได้มาน้อยครับ เฮาก็กินส่ำมีนี่ละ <laughs> โอ๊ย ข้าวปุ้นเริ่มแตกแล้ว อืม สุดยอด อุ้ยนี่ครับ แถวพุงแถวท้อง อื้อหือ ขมอำลำ อืม ซื้อมาทิชชู่มา มีผู้ใดมากินขี้ปลาคือเก้งน้อยนะครับ เก้งน้อยว่ามันแซ่บดีนะพี่น้อง อืม อืม โอ้ยจมหมดละ อืม ขนมจีนเก้งน้อยก็กินบ่เป็น มันบ่มีแนวให้ห่อเนาะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดล่ะ ผักมันหานำบ่ทันครับ อืม ก็ซวบแบบนี้เลยล่ะ อืม อืม ทั้งแซ่บทั้งฮ้อน ใส่ละ นี่ จ้ำนี่เลย ฟิน แซ่บดูดนิ้ว เอ้า มะม่วงตก <laughs> ตกใจเบิด อืม คนกำลังแซ่บ อืม อืม แซ่บพี่น้อง เอาครับอิ่มนะครับผมเก้งน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับผม ทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผมทุกกำลังใจเลยนะครับผมที่เบิ่งเก้งน้อยเนาะ เก้งน้อยก็ได้เมนูปลาเผาครับมาสู่พี่ต่อน้องให้ได้ขึ้นย่างนำกันคือเก่านะครับผมแซ่บๆคือเก่านะครับผมผู้ใด ขึ้นยากผู้ใดบ่ทันได้กินก็จัดนะครับผมอร่อยนะครับผม ขาดอย่างเดียวผักเก้งน้อย ได้มาบ่พอนะครับผมขอโทษขออภัยนำครับทางด้าน ของผักนะครับผม เดี๋ยวสิปรับปรุงใหม่นะครับผม ได้ผักมาเดี๋ยวสิจัดงามๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องอ่าลาพี่ลาน้องไปแล้วบ่ว่าหลายแล้วสำหรับคลิปหน้าพ้อกันใหม่อ้าว <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ